ต้อนรับวันเด็กด้วยเรื่องราววัยเด็กของดาราแต่ละคนว่าเป็นอย่างไร หน้าตาเป็นแบบไหน และเมื่อพูดถึงวัยเด็กแล้วเขาคิดถึงอะไรกัน เริ่มจากเด็กหญิงจ้ำม่ำคนนี้ที่เดาออกไม่ยากว่าเป็นใคร คิมเบอร์ลี่ ที่เมื่อพูดถึงวัยเด็กทีไรต้องนึกถึงวีรกรรมสุดแสบ แม้จะเป็นน้องคนสุดท้องแต่ก็ชอบแกล้งพี่ๆสุดๆค่ะ
ด้วยความที่เป็นน้องสุดท้องด้วยค่ะ แล้วก็เลยมีพี่3คน แล้วก็เลยจะโดนตามใจตอนเด็ก ก็พอมองกลับไปเราก็แสบจริงๆเนาะตอนนั้นอะไรอย่างงี้แต่ก็ผ่านมาได้ทุกคนก็ยังไม่ได้เกลียดคิมหรือเปล่า <laughs> ทำร้ายพี่สาวทำร้ายพี่ชายแบบ พี่ชายโดนไฟช็อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาบอกว่าเขากำลังเปลี่ยนหลอดไฟอยู่ แล้วก็บอกว่าอย่านะ แต่ไอ้คำว่าอย่านะสำหรับคิมอ่ะมันคือฝั่งตรงข้าม เราจะต้อง อยากทำเราจะต้องทำก็เลยทำแล้วก็ช็อตอะไรอย่างเงี้ยก็เกือบทำให้พี่ชาย แย่เหมือนกันนะคะ
ส่วนเด็กชายคนนี้ไม่น่าเชื่อว่ามีฉายาว่าไอ้หล่อ
Wow.
เกรทวลินทร์กับฉายาในวัยเด็กสุดภาคภูมิใจที่ต้องนึกถึงทุกที แถมยังมีวีรกรรมแสบๆที่น่าตีไม่น้อยอีกด้วย
ก็ติดเล่นมากกว่าตั้งใจเรียนนะแต่ฟุตบอลชอบเล่นอะไรเงี้ยปีนหอหญิง งัดห้องคอมพิวเตอร์ไปเล่นเกมจนแบบภารโรงคิดว่าโจรนะควักปืนมาแล้วอ่ะ อันนี้คือวีรกรรมที่แสบที่สุด
มาต่อกันที่เด็กหญิงหน้าตาจิ้มลิ้มคนนี้ค่ะ นางเอกมิวนิษฐาที่ไม่เคยลืมความเรียบร้อยในวัยเด็กของเธอ ถึงกับขั้นโดนเพื่อนแกล้งจนร้องไห้
โดนเพื่อนมาตัดโบ ผูกผมอะค่ะเพื่อนที่นั่งข้างหลังก็ร้องไห้ทั้งวันเลยอะม.5 แล้วนะ
ส่วนหนูน้อยตากลมแก้มแดงคนนี้ถ่ายกันถูกหรือเปล่าคะว่าเป็นใคร หมากปรินบอกว่าตอนเด็กๆชอบหุ่นยนต์จนมีความฝันอยากจะเป็นหุ่นยนต์ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น การ์ตูนนี้ดังมาก Power Ranger ครับไอ้ทั่วที่มันมีสีแดงสีดำสีขาวสีชมพูสีเหลืองนั่นน่ะอยากเป็นสักตัวหนึ่งอยากเป็นหุ่นยนต์บอกแม่ว่าอยากเป็นหุ่นยนต์ว่าแบบเท่ดี
และเด็กชายเจ้าเนื้อใส่แว่นคนนี้คือพระเอกคนไหน อาเล็กธีรเดชเห็นอย่างนี้บอกว่าตอนเด็กๆตาโตมาก แถมยังใส่แว่นจนได้ฉายาว่ากีวี
ป.1ก็มีฉายาละ ส่วนใหญ่ป.1เฮ้ย ไอเดชอะไรอย่างงี้ฮะของเราไม่ของเราเป็นชื่อกีวีครับผม ฉายากีวีเพราะว่าเรา ใส่แว่นทรงแฮร์รี่พอตเตอร์อะ ตอนเด็กตาโตมากแต่ว่าเหมือนแบบพอโตขึ้นเนี่ยทุกอย่างในร่างกายมันขยายหมดเลยยกเว้นตา
ต่อที่เด็กชายใส่แว่นอีกคนที่หน้าตาไม่เปลี่ยนเลย เจมส์จิรายุไม่น่าเชื่อว่าตัวเองบอกว่าตอนเด็กๆไม่ได้ขาวแบบนี้ค่ะ
ตอนเด็กๆครับเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ ผมก็ ใส่แว่นเหมือนกันใส่แว่นตั้งแต่ป.1 ป.2ครับแล้วก็ใส่แว่นสายตาใส่แว่นกลมๆเหมือนกันเขาก็เลยบอกเรียกแฮร์รี่แฮร์รี่ครับผมผมก็กลับไปดูรูปตัวเอง ก็ไม่เหมือนครับผมตัวดำเลย
และนี่นางเอกคนไหนนะยิ้มหวานตั้งแต่เด็กๆ เบลล่ารานีที่อ้วนตั้งแต่เด็กและเมื่อพูดถึงความอ้วนทีไรก็จะมีหนึ่งเหตุการณ์ที่จำไม่ลืม
ตอนเด็กๆจะโตเร็วมากทั้งเรื่องความอ้วนและความสูงอย่างเงี้ยคือรองเท้าต้องเปลี่ยนทุกเทอมคุณแม่ก็เลยเดี๋ยวซื้อบวกให้อีกสักไซส์หนึ่งแล้วกันเนาะเทอมหน้าจะได้ไม่ต้องซื้อหนูก็ใส่ไอ้รองเท้านั่นแหละแต่ดันเป็นรองเท้าแตะแล้วก็วิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านพอเห็นแม่กลับมาบ้านเท่านั้นแหละวิ่งไปหาแม่สะดุดรองเท้าตัวเองแล้วทีเนี้ยมันอ้วน <laughs> ก็เลยมือยันไม่ไหว ตัวล้มทับมือแล้วก็แขนหัก <laughs> อ้วนขนาดนั้นค่ะ
มาที่เด็กน้อยแก้มยุ้ยอีกคน หนุ่มพีชพัชระที่พูดถึงวัยเด็กทีไรจะต้องนึกถึงแต่ของกินเพราะเป็นเด็กอ้วนที่ต้องแอบพ่อแม่กินขนมค่ะ
เป็นไอ้อ้วนนะครับ คือแบบแม่ไม่ให้กินขนมก็ร้องไห้อยากกินอะไรเงี้ยตลกมาก แบบที่บ้านทุกคนนอนแล้วจะออกมามุดตู้ขนมแอบกิน แล้วนั่งเล่นเกมเลยที่บ้านก็จะแบบนึกว่าเสียงแบบเสียงหนูหรืออะไรเงี้ยเปิดมาเป็นเราแบบกินขนมขโมยกินขนมอยู่ ชอบโดนที่บ้านแกล้งเพราะอ้วนอ่ะที่บ้านก็จะหยิกพุงดึงพุงอะไรเงี้ย
ปิดท้ายด้วยเด็กชายคนนี้ที่ได้รับฉายาตอนเด็กๆว่าอูฐ กับไต้ฝุ่นกนกฉัตรที่ตอนเด็กๆนอกจากจะได้รับฉายาแล้วก็ยังมีวีรกรรมสุดแสบอีกด้วยค่ะ
เขาเรียกผมว่าอูฐเพราะหน้าผมเหมือนอูฐตอนนี้ก็เหมือนแหละครับ <laughs> แต่ว่าตอนเด็กเหมือนมากกว่าเพราะว่าฟันผมจะยื่นมากแล้วก็มีฟันเขี้ยวเนี่ยออกหุบปากแล้วหุบปากฟันเขี้ยวยังโผล่อยู่เลยอะไรเงี้ย
ทายถูกกันกี่คนคะคุณผู้ชม เรียกว่ากว่าจะโตขึ้นมาเป็นซุปตา พวกเขามีความน่ารักแสบซนที่ไม่ธรรมดา และเมื่อโตขึ้นสิ่งที่พวกเขามีเหมือนกันก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจในการเป็นนักแสดงที่เด็กๆควรเอาเป็นตัวอย่าง และอย่าลืมคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2560 เด็กไทยใส่ใจศึกษาพาชาติมั่นคงด้วยนะคะ ศยานันท์ช่อลำเจียกรายงาน